Welcome back to my YouTube channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสมาร์ตโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย OPPO ที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ OPPO A6 Pro 5G 2025 สมาร์ตโฟนที่มาพร้อมความล้ำหน้า ดีไซน์สุดพรีเมียม และสเปคที่ต้องบอกเลยว่าคุ้มเกินราคา ใครที่กำลังมองหามือถือ 5G ที่แรงและสวยในราคาจับต้องได้ต้องไม่พลาดรุ่นนี้แน่นอน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน OPPO A6 Pro 5G มาพร้อมกับงานออกแบบที่เน้นความบางเบาและหรูหรา ตัวเครื่องใช้วัสดุแบบกระจกเงามันวาว ขอบโค้งจับถนัดมือหน้าจอขนาด 6.78 นิ้วแบบ AMOLED 120 Hz ความละเอียด FHD บวกให้สีสดคมชัดและตอบสนองการสัมผัสได้รวดเร็วสุดๆ ไม่ว่าจะเล่นเกมดูหนังหรือเลื่อนโซเชียลก็ลื่นไหลไม่มีสะดุด ชิปประมวลผลของรุ่นนี้ใช้ Snapdragon 7s Gen 2 ที่มาพร้อมเทคโนโลยี 5G ทำงานร่วมกับแรมสูงสุด 12 GB และรอม 256 GB รองรับ RAM Expansion ได้อีกด้วยซึ่งหมายความว่าคุณสามารถเปิดหลายแอปพร้อมกันได้อย่างสบาย เล่นเกมใหญ่ๆ อย่าง PUBG Genshin Impact หรือ Free Fire ก็ไม่มีปัญหาความร้อนต่ำและประหยัดพลังงานมากขึ้น ในส่วนของกล้อง OPPO A6 Pro 5G มาพร้อมกล้องหลักความละเอียดสูงถึง 108MP พร้อมเซ็นเซอร์ AI Vision ที่ช่วยให้ภาพถ่ายออกมาคมชัดรายละเอียดครบไม่ว่าจะถ่ายตอนกลางวันหรือกลางคืน ภาพก็ยังสวยใสเป็นธรรมชาติส่วนกล้องหน้าให้มาที่ 32MP สำหรับสายเซลฟี่ต้องบอกว่าถูกใจแน่นอน เพราะระบบ Beauty AI ปรับแสงและผิวให้ดูเรียบเนียนโดยไม่หลอกตา ถ่ายวิดีโอได้คมชัดระดับ 4K พร้อมระบบกันสั่นแบบ OIS แบตเตอรี่ของ OPPO A6 Pro 5G ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเพราะให้มาถึง 5,500 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จเร็ว SUPERVOOC 80W จาก 0 ถึง 100%ใช้เวลาเพียงประมาณ 30 นาทีเท่านั้นใช้งานได้ทั้งวันเต็มๆ โดยไม่ต้องพก power bank ให้หนักกระเป๋า นอกจากนี้ยังมีระบบจัดการพลังงานอัจฉริยะช่วยยืดอายุแบตให้ยาวนานขึ้น ด้านเสียงและมัลติมีเดีย OPPO A6 Pro 5G มาพร้อมลำโพงคู่สเตอริโอ Dolby Atmos เสียงดังชัดฟังเพลงหรือดูหนังได้อารมณ์สุดๆ ระบบสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอตอบสนองไว และแน่นอนว่ารองรับการเชื่อมต่อครบครันทั้ง 5G Wi-Fi 6 Bluetooth 5.3 และ NFC ระบบปฏิบัติการที่ใช้คือ ColorOS 15 บนพื้นฐาน Android 14 ซึ่งมีความลื่นไหลและเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่น Smart Sidebar 2.0 Always On Display แบบปรับแต่งได้ และระบบความปลอดภัยขั้นสูงช่วยให้ผู้ใช้งานรู้สึกสบายใจในการเก็บข้อมูลส่วนตัว สำหรับราคานั้น OPPO A6 Pro 5G 2025 เปิดตัวในช่วงราคาประมาณ 12,990 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสเปคที่ให้มา ทั้งหน้าจอ AMOLED 120 Hz กล้อง 108MP แบต 5,500 มิลลิแอมป์ชั่วโมง พร้อมชาร์จเร็ว 80W และดีไซน์ระดับพรีเมียมใครที่อยากได้มือถือสวยแรงและทันสมัยในงบหมื่นต้นๆรุ่นนี้คือคำตอบ โดยรวมแล้ว OPPO A6 Pro 5G